สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเก็บหมากเตี้ยนะคะ ค่ะนี่นะคะก็เป็นหมากเตี้ยนะคะ ซึ่งเป็นหมากเตี้ยลูกดกนะคะนี่ค่ะ ซึ่งหมากนะคะก็จะแบ่งเป็นลูกที่เป็นลูกรีแล้วก็ลูกกลมนะคะสำหรับที่เราเก็บมาตรงนี้นะคะ เป็นลูกกลมนะคะเพื่อน หบ นี่ค่ะเป็นลูกกลมนะคะ ก็เหมาะกับการทำหมากแห้งนะคะ ซึ่งจะมีน้ำหนักมากกว่าลูกรีนั่นเองนะคะนี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ เป็นหมากเตี้ยสุรินทร์นะคะ ลูกดกลูกใหญ่มากๆเลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะได้นะคะ พันธุ์ไปเพาะนะคะ ก็สอบถามและสั่งซื้อทางเราได้นะคะนี่ค่ะ วันนี้เรามาตะลุยสวนหมากของเรานะคะ เป็นสวนหมากเตี้ยซึ่งเราเก็บหลายรอบแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นปลายปลายฤดู แต่ก็ความดกก็ยังคงที่เหมือนเดิมนะคะ เรียกได้ว่าดกมากๆค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube มดหมากเตี้ยด้วยนะคะ พาเพื่อนๆมาลุยสวนหมากค่ะสำหรับวันนี้ หอบ หอบ หมากเตี้ยนะคะ ดกมากๆค่ะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ สำหรับใครที่แบบอยากจะปลูกหมากเตี้ยกำลังกังวลในเรื่องของผลผลิตว่าไม่ดกนะคะ อันนี้กล้าการันตีเลยนะคะว่าดกจริงๆนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่จะเป็นสวนทั้งหมากเตี้ยแล้วก็หมากสูงนะคะ ซึ่งสวนที่นี่นะคะปลูกไว้นานกว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะ ก็คือรุ่นต่อรุ่นนั่นเองค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็จะมี หมากเตี้ยหมากสูงสลับกันไปด้วยค่ะ แต่สำหรับ การเพาะที่สวนของเรานะคะ ก็คือจะแยกพันธุ์นะคะ ก็คือแยกพันธุ์เตี้ยออกนะคะ เวลาเอาไปเพาะ อันนี้เราก็เก็บลูกสุกนะคะ เพื่อที่จะเอาไปเพาะ อุ๊ย พาทุกท่านมาชมสวนนะคะ ถือว่าปลูกครั้งเดียวมันคุ้มนะคะ เพราะว่าเราได้เก็บแบบคือแบบหลายรอบมากเห็นไหมคะ หลายรอบจริงๆค่ะเพื่อนก็ หนึ่งปีนะคะ ได้เก็บตลอดเลย อันนี้มันเป็นปลายฤดูแล้วนะคะ แต่ก็ยังดกอยู่ เห็นไหมคะ ยังดกเหมือนเดิมนะคะ ทางนู้น ดกพอกัน หมากเตี้ยจะข้อถี่ๆแบบนี้ค่ะ นะคะ คือสามสิบสี่สิบปีเราก็ยังเก็บได้สบายนะคะ ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับหมากสูงนะคะ ก็คือไปไกลมากนะคะ อันนี้หมากเตี้ยนะคะ ดกมาก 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 ดกมากค่ะ